เนาะนะครับ เดี๋ยวเอามาสอบถามปูนะครับกำหนดการเรื่องงานบวงสรวงแล้วก็ฝันบอนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับปู
ครับ
เป็นยังไง
สวัสดีครับ
ขึ้นหนาวไม่เมื่อย
กับพ่อเมื่อยอยู่ดอก
<laughs> เลขก็บอกเขาไปเบิ่งเลขกับพิษหม่อง
มานาเลขออกแล้วไปเบิ่งมีอีหลี1907
<laughs>
มันประทับไว้ในเบ้ามันแล้วจกอกอยู่ ไปเอาสติกเกอร์บาดนี้
ห้าหลังเราจำไว้ ต้องไปเอาตัวที่เขาประทับไว้เนาะสติกเกอร์บ่แมน
ก็มีผู้ถือกอยู่ผู้เขาหูเขาฉลาดเขาก็ไปเบิ่งรถไถเพราะว่า เขาประทับไว้ เขาตีเป็น
อ๋อ
ตีลงในเบ้า
ครับ ห้าหลังปูก็บอกแน่ผู้บ่สลาดคือผมนี่ก็
ก็บ่ฮู้ล่ะเนาะก็บ่ฮู้คือกันว่ามันมีเลขอยู่ไสนี่
ครับ
มันก็อยู่ใกล้ๆกันหั่นละ
ผมก็ได้ทายอยู่แต่
แต่ว่าต้นนึงนั่นมันเป็นตัวสติกเกอร์แปะ
ครับ
แต่ว่าไอ้ตัวนึงน่ะเพิ่นตีเบ้าลงหั่น ตีแล้วจะโวกอยู่ กับฝันเมื่อคืน
ครับ
ฝันว่า พวกสิมาถาบวงสรวง อันไหนเพิ่นว่าเพิ่นมาแต่ผู้ซุ่น
ผู้ซุ่น
จักอยู่ไสแล้วบ่ฮู้จัก
คือสิมาไกลอยู่ตัวสัตว์
บัดนี้มาแต่ผู้ซุ่นผู้พ่านเมฆพ่านว่าซั่น
โอ้
ผู้จอกอผู้วอก
ห่วย
จักอยู่ไส องค์นึงนั่นตาองค์นึงนั่นตาผู้นึงนั่นมาแต่ผู้วอก แต่องค์นึงนั่นมาแต่ผู้ซุ่น แต่องค์นึงมาแต่ผู้พ่าน
โอ้
เป็นว่าผู้พ่านเมฆพ่าน บาดนี้มาจากเมืองแก้ว
โอ้
ประเทศแก้ว ก็มาเว้ากันบ่ฮู้เรื่องเพิ่นเว้าภาษาเพิ่น
ประเทศ
มาแต่เมืองแก้วประเทศแก้วเพิ่นก็เอาแก้วเอาแก้วเอาแก้วมาให้เบิ่ง เพิ่นว่าอยากได้ให้แกะเอาก็แกะบ่ได้แกะบ่ออก
แก้วนั่นบ่
แก้ว มันเป็นแก้ว ว่าแก้วเพชร อยากได้ก็แกะเอาทีละแกะจังไดก็บ่ออกแกะจังไดก็บ่ได้ ก็มีบุญวาสนาได้เบิ่งซื่อๆ
<laughs> บ่ได้ซ้ำครับ
บ่ได้
โอ้มาไก่หลายเนาะงวดนี้
ขี่เรือผู้ลังคนก็ขี่เรือมาผู้ลังคนก็ขี่ ย่านมา
โอ้
เขาว่าหอยนแบบใดบ่หอยนบ่รู้จัก ขี่หอยนมา
สิคล้ายๆเครื่องบินเหรอวะ
จักเพิ่นว่าหอยน ก็มา ถ้ากินบวงสรวงนำนี่ล่ะ ก็เลยย่านบ่พอซื้อมาเมื่อวานหมดไป 6,000 ย่านบ่พอมื้อเช้าไปซื้อเพิ่มอีก หมดไป 13,000
รวมของเมื่อวานนำหรือว่าเอาเฉพาะมื้อเช้านี่13,000นี่
ทั้งเมื่อวานนำ
อ๋อ
ทั้งเมื่อวานกับมื้อนี้ ผู้ลางคนว่าอยากกินก้อยผู้ลางคนว่าอยากกินข้าวเหนียว ผู้ลางคนว่าอยากกินลาบ
อืม
ผู้ลางคนว่าอยากกินน้ำชาเด้ออากงกินน้ำชาว่าซั่น
ครับ
กงก็มา
โอ้ เป็นงานใหญ่พอสมควรเลยปู่นี่
เพิ่นก็มาถ่าเต็มอยู่ บาดนี้เพิ่นก็ปลุกให้ตื่น ปลุกให้ตื่นตี 3ก็เลยเอาจอบขุดหม่องนี้ให้มันเป็น นอนต่อก็บ่ได้ เพิ่นมาแล้วก็เลยถามว่า คันให้ กินแล้วสิได้โชคได้ลาภตัว ให้ก่อนกินก็ได้เพิ่นว่า
อืมบอกไปจะมีแห้งอยู่
แต่ก็ฟังบ่คักปานใด เพิ่นเว้าเป็นภาษาอีก่อแต่ว่าเลขพอฟังออกอยู่เพิ่นเว้าเป็นภาษาอีก่อก็เลยฟัง ภาษาอีก่อบ่เป็น เพิ่นก็เลยเว้าเป็นตัวเลขบาดนี้ ฟังเทื่อแรกได้ยินว่า359บาดนี้ฟังเทื่อที่สอง ว่าห้วย มันแม่นอีหยังโต359หรือว่าจังได ก็เว้าเทื่อสองมาคือจัง339นะเว้าสองเทื่อ แต่ฟังเทื่อแรกนะเป็น359บัดนี้ฟังเทื่อที่สองเป็น339แม่นตัวกันละบ่นี่
สาม
โอ้โตกะหูแว่วไปซื่อๆก็เรื่องของโตตัว มันก็บ่ได้เว้าหลายเพิ่นว่าเอา ไปหามาไว้ให้กินให้พ่อเด้อ
อืม
บาแน่เพิ่นว่าย่ำมื้อแลงนี่จัดผ้าแรงให้เต็มที่ได้เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นเอิ้นว่าผ้าแรง
ผ้าแรง
เพิ่นบอกว่าผ้าแรงก็เลย โอ้ย จังสั่นต้องไปเอาผ้ามาตีก็เลยไปซื้อผ้ามา อันนั้น
อืม
ผ้าโตกนั่น800ถาด
ขันโตก
ขันโตกขันหยังเพราะว่า กันทางเชียงใหม่เอาผ้าแรงเห็นเพิ่นตั้งจังสี่นั่นนะ
ครับครับ
ก็เลยมาเมียนให้เพิ่นสมฐานะเพิ่น
ครับ กะสิวัวมาหลายหม่องตัวสั่น
บัดนี้เพิ่นก็ว่าให้เอาศาสตร์มาปูนั่ง คันผ้าแรงต้องปูศาสตร์นั่ง ก็เลยไปซื้อศาสตร์มา4 ผืน
ซื้อมาอีกสีมันแพงตัวปู่
ก็แพงว่าสิซื้อเป็นมัด เงินบ่พอ หมดก่อน
เออ
สิซื้อเป็นมัดใหญ่มาน่ะ10 ผืนนั่น
อืม
ก็เลยว่าเอาซ้ำนี่ก็พอนั่งอยู่ดอกมั้ง
อืม แล้วผู้เพิ่นขอกินอยู่เทิงวัดนั่นได้มาบ่
มามัดน้ำโมนี่ ผู้เมฆ วังไพ ยายเป็ก ตาอิน ตาชัย ชาญม่วงโมนี่รอบๆน้ำโมนี่มาเมิดตาตกตาเรียม
มาถามหมดแล้ว
ตาเสกมาถาเบิดเลยถาบยว่าอื้ออึ้งไปเบิดเลย
อืม ห่วย
ก็เลย เพิ่นอยากเบิ่งฟ้อนเบิ่งลำ
อืม
ก็จักมีไผมาลำให้เบิ่งบ่บูซะเบิ่ง ก็บ่ได้บอกผู้ใดหลายก็คือว่าบอกแต่ว่าบวงสรวงเด้อวันที่5ไผมาก็มาบ่มาก็แล้ว
<laughs> เอา เอาไว้บ่ระบุเขาสิมาให้บ่ละฮะเนี่ย
ก็สิไปบระบุเฮ็ดหยัง
อื ม
ก็แล้วแต่ผู้สิมากันผู้ใดอยากอาบน้ำจันทร์ ก็ให้ใส่เสื้อเก่าๆมาแล้วเอาโต้ไม้ไว้เปลี่ยนเมื่อเฮือน
อ๋อ
อาบแล้วก็ถอดเทม ถอดเทมแล้วก็ใส่โต้ไม้เมื่อบาน
ครับ ก็คือกำหนดการมื้อนี้ปู่ สิบวงสรวงก่อนแม่นบ่
กับบวงสรวงตอนหัวค่ำ
บวงสรวงตอนหัวค่ำ
บวงสรวงพระแรง
ผ้าแรงแล้วก็ มาอาบน้ำจันทร์
มาอาบน้ำจันทร์ให้ลูกให้หลาน
ครับก็สิใส่
ไผมาก็ได้อาบไผบ่ได้มาก็บ่ได้อาบ
อืม
เขาเอิ้นว่าสะเดาะเคราะห์ข้ามปี
อ๋อ
ตามที่ปู่จัดมา
ครับ
กันแม่นปีลาวปีเขมรก็ สะเดาะเคราะห์ข้ามปีก็คือเพ็ญเดือน 12บัดนี้ปีไทยปีทั่วไปก็คือเดือนเมษา
อืม ครับ
ปีใหม่
อืม
ปีใหม่เดือนเมษา
ปากกาแดงผม
ก็มีเท่านั้นล่ะได้ยินสองเทื่อ
ครับ
เทื่อหนึ่งเนี่ยมันได้ยินเป็น359เทื่อที่สองเนี่ยได้ยินเป็น339 แต่อันนี้เพิ่นมาแต่ผู้ซุ่นเพิ่นบอกก็บ่ฮู้จักชื่อเพิ่น
มาแต่
ผู้ซุ่น
ผู้ซุ่น เขาซุ่นว่าซั่นเถาะผู้ก็คือเขา
จากแล้วก็เอิ้นว่าผู้ซุ่นเนาะ
อ๋อ
มาแต่ไสล่ะตาปูอันมาแต่ไสว่านี่ล่ะเขาเอิ้นว่าปูผู้ซุ่นเพิ่น
ปู่ผู้ซุ่น บ่ได้ถามว่ามาแต่ไสซะ
ก็ สิเพิ่นก็บอกแล้วว่ามาแต่ผู้ซุ่นเนาะ
นั่นแหละอยู่จังหวัดใดก็บ่ฮู้เนาะ
ผู้ซุ่นผู้ซุ่นผู้แบง ผู้พ่านเมฆพ่าน
อ๋อ โอ้มาแต่อีสานเหนือล้วนๆเลยตัวนี้
ผู้บอกพวกผู้บอกก็สิมาแต่แถวพุ่นละมาจากสกลนครนครพนมมุกดาหารพุ่นละ
อ๋อ ครับแต่ว่าอยู่นี่นี่มาพร้อมอยู่เฮือนปู่หมดแล้ว
อยู่ในก็มาเมิดแล้วมาถากันแต่เมื่อคืนนี่
โอ้
เต็มจะมาย่านของบ่พ่อก็เลยแล่นได้ไปซื้ออีก
<laughs> มาหลายโพดเลย
บัดนี้ ปูมาแต่ผู้ซุ่นเพิ่นว่าเฮากินข้าวเจ้าบ่เป็นโอ้ยกินข้าวเหนียวก็เลยได้ไปซื้อข้าวเหนียวมากระสอบนึง
อ้าว ครับอันนี้ก็เป็นมือ บวงสรวงเนาะปูเนาะนะครับในเรื่องของกิจกรรมเดี๋ยวก็คือสิแม่นมืออื่นเพราะว่าอยู่นี่มันบ่สามารถที่สิโหลดวิดีโอได้นะครับก็ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอีกเนาะนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเป็น
ก็เลย
ตัวเลขนะครับที่ปู ขาแรกนี่ปูได้ยินว่า359ขาที่สองนี่เพิ่นเป็นคนบอกเองแม่นบ่ไอ้339นี่
เพิ่นบอกสองเทื่อแต่ข่อยหังได้ยินบ่คือเก่า
อ๋อ
ว่าจังไดก็ปูว่าเนี่ยเทื่อแรกได้ยินว่า359ฮะว่าจังไดก็ว่าไม่เบิ่ง ผมคือได้ยินบ่คักบัดนั้นฟังอีกเทื่อเพิ่นคือจังได้ยินว่า339บาดนี้เอ้าแล้วคันถามหลายเทื่อก็สิไปหลายอย่างทีนี้นะ
อ๋อ เอา ครับ ก่อนมานี่แอดได้จุดธูปอยู่ที่ปูตาปรากฏว่าได้993อยู่นะครับท่านผู้ชมเนาะตรงกันนะครับครับก็ขอบคุณปูหลายๆครับในงวดนี้เนาะนะครับก็เบิ่งแล้วก็ใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณผิดมา2งวดแล้วเนาะปูเนาะนะครับก็อย่าให้มั่นใจจนเกินเหตุจนเกินควรนะครับเบิ่งเงินในกระเป๋านำ
ก็ รอหลังจาก เฮาบวงสรวงเพิ่นแล้วได้กินอิ่มหนำสำราญแล้วเพิ่นสิว่าจังได
ครับ
เพราะเพิ่นได้คู่ไว้แล้ว จนยางบ่ได้เพราะละเจ็บนี่เจ็บหัวเข่าข้างในเจ็บจนยางบ่ได้ พอแต่ไปซื้อของมาบวงสรวงเมื่อวานเศร้าเจ็บ
อ๋อ บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเนาะ
เศร้าเจ็บ
นะ เศร้าเจ็บ
ว่าขันกูบ่ได้
<laughs> ญาติบ่เฮ็ดจน
ขันกูบ่ได้กิน ไผเฮ็ดหยังก็ให้มันเฮ็ดไปโลดกูบ่ให้มันเฮ็ดได้
ครับผมครับ
ก็เลยมันจำเป็นต้องให้เขากินล่ะ
<laughs> บ่จำเป็นจังได รับปากเขาไว้แล้วนะครับ
รับปากไว้แล้ว
ครับผมครับ